สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมบูล Rocket Sound นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่โต้ง Rocket Sound นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้มีรถมานำเสนอเป็นรถอะไรครับผม
เป็นรถ Volkswagen รุ่น Beetle เป็นรถคลาสสิกเหมือนกับเมื่อประมาณก่อนหน้านี้สัก
อ๋อ
สอง สัปดาห์ที่แล้วก็มีเข้ามาคันหนึ่ง
ครับ อ๋อมีคันหนึ่งแล้ว
นะครับ มีคันหนึ่งมาแล้วครับผม
ได้ติดตั้งอะไรบ้างครับผม
ลูกค้าคงความเป็นคลาสสิกไว้เนี่ยเราจะไม่ได้เปลี่ยนวิทยุ แต่เราใช้เป็น
อ๋อครับ
sub ของ Prism ที่เป็น ดี เอส พี ในตัวที่เรียกว่า Sub Box ดี
อ๋อ
เอส พี
ตัวนี้คือติดตั้งกันเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มันดียังไงครับตัวนี้
เริ่มต้นเนี่ยตัวนี้จะมีแหล่งที่เล่นไฟล์เพลงจาก ยู เอส บี หรือเล่นจากบลูทูธจากโทรศัพท์เรา
ครับผม อ๋อ ครับ
นะครับ แล้วตัวเขาเองเนี่ยทำหน้าที่เป็น sub
ถ้าลูกค้าไม่มี Head Unit เราเล่นยู
ก็เล่นตรงได้เลย
เอส บี ผ่านบลูทูธได้เลย โอ้โหสุดยอดมาก
ใช่ ลงเพลงใส่ ยู เอส บี มาไม่ว่าจะเป็นไฟล์
ครับ
WAV ไฟล์ FLAC หรือ เอ็ม พี สาม ทั่วไปเล่นได้หมดโทรศัพท์เรา
อ๋อครับผมตอบโจทย์ลูกค้าหมดเลยทั้งโห
ใช่
สุดยอดมากครับ
นะครับ เสร็จแล้วนอกจากความเป็น sub เนี่ยเขายังมี power amp อีก
ครับผม
สี่ channel
ครับ
มาคุมลำโพงหน้าหลังได้อีก
อ๋อสุดยอดครับเยี่ยมเลย
นะครับอย่างคันนี้เราก็จะใช้ระบบที่ว่าใส่ bass box ลูกเดียว คุมลำโพงหน้าหลังด้วยเลย
อืม ระบบเสียงคันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ถ้าในห้องโดยสารขนาดนี้เบสเพียงพอและกลางแหลมใสมาก
เรียบ
แล้วก็ลำโพงเนี่ยเราจะติดลำโพงของ Vibe Audio
อ๋อ อันนี้คือลำโพงคู่หน้า
เป็นลำโพงแบรนด์อังกฤษคู่หน้าใช้เป็นสี่นิ้วเพื่อให้ลงตัวกับพื้นที่ด้านหน้า
ครับ
ส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีแผง
ครับผม นี่คือลำโพงหลัง
อยู่ใช่ครับ
โอ้โห
เราก็จะติด หก นิ้วแยกชิ้นของ Vibe
คือทำมาเนี่ยลงตัวสวยงามมากนะครับ
ใช่ครับ
แบบเดิมๆมากเลย เรียบมากเลยนะครับผม
ส่วนของตัวกล่อง sub bass box เนี่ยเราจะติดไว้ทางด้านหลัง
โอ้โห เข้ารูปสวยงามครับ ไม่เสียพื้นที่เลย
ใช่ครับพอตัวนี้ปิดเบาะเข้าไปก็จะเหมือนรถใช้งานได้ตามปกติ
ดูครับ ผมชอบมากนะครับ งานติดตั้ง Rocket เนี่ย เวลาเก็บสายเนี่ยแบบไม่เห็นเลยแบบทุกอย่างคือซ่อนหมดแบบดีไซน์สวยมาก
ใช่ครับ
ทั้งลำโพงแผงลำโพงนี่หือ
ครับผม ก็ตามคอนเซปต์คุณลูกค้าครับ
เป็นมืออาชีพมาก
เน้นความเรียบๆไม่ให้เห็นองค์ประกอบสายไฟอะไรที่เกินเลยออกมา
ครับผม ลงตัวมาก ซึ่งว่ารถรุ่นนี้เป็นรถคลาสสิกจริงๆนะครับการติดตั้งก็แบบต้องคลาสสิกต้องดีไซน์ให้เหมาะสมกับรถมากจริงๆนะครับคุณลูกค้า
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับคลิปนี้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงครับ
มาที่ Rocket Sound เราได้ทุกวันนะครับ
ครับผม
เราเปิดให้บริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มหรือโทรติดต่อมาที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สอง เก้า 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 ครับ
ได้ หรือว่าติดต่อทางไหนบ้างช่องทาง
หรือ ทางช่องทางออนไลน์
Facebook อ่า YouTube อ่า
มี Facebook YouTube
ไลน์ แอด Rocket Sound นะครับ
ครับ
ชอบในการติดตั้งของงานพี่โต้ง
ครับผม
เรียนเชิญได้เลย หรือว่าโทรติดต่อพี่โต้งได้เลยนะครับ
เรียนเชิญครับ หรือติดต่อคุณบูลก็ได้ครับ
คุณโต้งนี่คือมืออาชีพในการติดตั้งเลยนะครับผมสำหรับวันนี้
ครับผม
สวัสดีคร
ขอบคุณคัรับ
บ
สวัสดีครับ